สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณเกสึกะเทนโชนะครับ ไม่รู้ใครเหมือนกันแต่ว่าเขาลงข้อมูลไว้ในแท็บ CN นะ ผมก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ที่ ดูวิดีโอที่เขาลงไว้แล้วกันเนาะ แล้วก็จะมีอีกคนนึงครับ ก็คือในส่วนของ คนนี้ครับ คนนี้ก็คือเขาก็ลงไว้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย จากที่ดูมาเนี่ยนะครับ มันก็เป็น PV เหมือนกัน แต่ว่า มันจะค่อนข้างตัดมาจากในอนิเมะเสียส่วนใหญ่เนาะ ก็คือเนื้อเรื่องของตัวซาราคิเนี่ยแหละนะครับ ที่แบบตั้งแต่แบบได้รับดาบมา แพ้ป้า เจอยาจิรุอย่างเงี้ยนะครับ ได้อยู่กันมาเนาะ ตั้งชื่อให้ยาจิรุนะครับ แล้วก็มาจนถึงสงครามเลือดพันปีครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อเรื่องของตัวซาราคินะครับ ผมว่ามันไกลไปอันเนี้ย <laughs> เขาน่าจะตัดต่อในเมะมานะครับ เพื่อแบบว่าเล่าประวัติของในส่วนของตัวซาราคิเนาะ แต่ว่าเรามาดูในส่วนของคุณเกสึกะเทนโชนะครับ ของคุณเกสึกะเทนโชนะครับ เขาจะเป็น เหมือนกับเป็นของ ตัวเกมอะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แป๊บหนึ่ง หยุดก่อน อย่าเพิ่งสปอยเยอะ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้นะครับก็คือเอสปาด้าหมายเลข6นะครับ กริมจอแจ็คเกอร์แจ็คนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็คือ ถ้าไม่เป็นในเรื่องบทใหม่เนี่ยก็เป็นตัวละครใหม่นะครับ เป็นเนื้อเรื่องตอนที่ สู้กับในส่วนของตัวอิจิโกะนะ นี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็อิจิโกะร่างนี้ ถ้าผมดูเนี่ย เป็นอิจิโกะร่างฝึกฝนหรือเปล่านะครับ เพราะว่า สังเกตจากดาบ สังเกตจากทรงผมเนี่ยนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวร่างฝึกฝนก่อนที่จะเข้าสู่ เกสึกะเทนโชขั้นสุดท้ายในการใช้มูเกสึนะครับ ผมจะเรียกร่างนั้นนะร่างที่เป็นสีดำอะเรียกว่าร่างมูเกสึ อันนี้คือร่างฝึกฝนนะครับ ที่มันเป็นเศษแตกๆเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวคุโรฮิสกิของตัวไอเซนนะครับ แล้วก็นี่ครับซาราคิเคปาจิ นี่เป็นไง อันนี้ก็จะเข้าสู่แบบ part ของเกมนี้แล้ว เพราะว่า เป็นฉากในเกมเนาะ ของอีกคนนึงอ่ะ คนในเกมนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาจะตัดไปตัดมา อันนี้ก็จะเป็นฉากการต่อสู้นะครับ พรีวิวคร่าวๆ ดูแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นสายต่อยไหม ผมว่ามีโอกาสนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า จุดเด่นของมันเนี่ย ก็คือการสร้างโล่ แล้วดูดิ ตัวของซาราคิเนี่ย มีโล่เด้งขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างตัวของโคโมมุระ ถามว่าโคโมมุระเนี่ยเป็นสายต่อยแต่ใช้ดาบไหม ก็ใช้ดาบ <laughs> นะครับ ก็ตัวนี้ก็ถามว่าเป็นสายต่อยได้เช่นเดียวกันนะ แต่ว่าน่าจะเป็นตัว DPS ของสายต่อยนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ประมาณนี้ คือกิมจอแน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นร่างแพนเทล่าอย่างเงี้ย ก็คือร่างสายต่อยเลย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมาเป็นในส่วนของ ตัว เป็นตัวร่างแพนเทล่าเลย หรือว่าจะเป็นร่างธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็ อิจิโกะร่างนี้ก็น่าสนใจนะ เป็นเหมือนกับ ให้เราแบบ คิดไปไกลหรือเปล่า <chuckles> อิจิโกะร่างนี้เข้ามานี่คือแบบ โอ้โฮเตรียมสุ่มกันได้เลยนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับที่คุณเกสึกะเทนโชลงไว้เนี่ยมีแค่ ตัวของ เทปาจินะครับกับในส่วนของตัวกริมจอเนาะก็ที่ลงเอาไว้นี่เลยครับอันนี้เพิ่งลงนะครับเพิ่งลงเมื่อ19 ชั่วโมงแต่ว่ากิมจอเนี่ยที่ผมทำไปน่ะ ก็คือลงไว้ตั้งแต่4วันที่แล้วสรุปเลยก็คือไม่รู้ตัวไหนจะมานะครับมันก็มารุมมาตุ้มตีกันไปตีกันมาสุดท้าย ไม่รู้โดนเหลี่ยมหรือว่ายังไงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็มีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมข่าวไม่จริงอะไรยังไงนะครับดูเป็นแค่แนวทางนะครับเพื่อที่จะ รอลุ้นเอาว่ามันจะมีตัวไหนอะไรยังไงมานะครับ เพราะว่าทางตัวเกมจริงๆเนี่ยเขายังไม่ได้มีประกาศอะไรมานะครับ ประกาศล่าสุดเมื่อ2วันที่แล้วก็คืออาเจ๊มัตสึโมโตะเนาะว่าจะมีการแจกอาเจ๊มัตสึโมโตะนะครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีการ ตู้อิจิมารุงินนะครับ ก็ล่าสุดเนาะแล้วก็เป็นไอเซนนะครับ แล้วก็เพนโทชิโร่ใช่ไหมนี่นะครับแล้วก็ ตู้ของอิจิโกะบังไคก็เป็นตู้ตั้งแต่เริ่มเกมเนาะ อิจิโกะบังไค ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะคือก็ต้องรอดู Official ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของตัวเกม Bleach Soul Resonance นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อะไรสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ เพื่อนๆรอตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแต่ส่วนตัวผมไม่รู้จริงๆนะว่าตัวไหนจะเข้ามาเนาะอันนี้จะเป็นการที่เขาเนี่ยลองทดสอบนะครับเล่นโทเซนอิจิมารุงินแล้วก็จะเป็น อุราฮาร่านะครับจะเห็นได้ว่าอิจิมารุงินเนี่ย เขาทำตัวของอิจิมารุงินเป็นหลักนะครับตัวนี้ก็คือ damage ไปประมาณ ตีไป4ล้านไหมขอเรียกว่า4ล้านแล้วกันเนาะ อันนี้คือ ไอเซนโทชิโร่นะครับ damage โดยรวมเนี่ยอันนี้ 5,800 นะครับ อันนี้ 6,000 เนาะ แล้วถ้าเป็นอ๋อทดสอบแต่ละทีมเลยใช่ไหม แต่ว่าใช้ในส่วนของอุราฮาร่าในการ buff นะครับ <chuckles> ทีมนี้มันน้อยจังเลยวะ 4,900 นะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ยถามว่าทีมไหนมันเล่นโอเคกว่ากันก็คือ ตัวเนี้ยเล่นง่ายอิจิมารุงินเนี่ยมันเล่นง่ายกว่าแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทำปลดล็อกกด C ยังไงนะครับแต่ว่ามันเล่นง่ายถ้าเอาอิจิมารุงินน่ะมาเล่นคู่กับไอเซนเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้นะ เพราะว่าอิจิมารุงินเนี่ยมันทำงานเบื้องหลังได้แล้วมันก็เก็บเกจให้ตัว skill สนามไอเซนน่ะง่ายด้วยเวลามันสลับปุ๊บ นะเรากด ulti ไปปุ๊บเนี่ย แล้วเรากดตัวของอิจิมารุงินมาเนี่ยกดชาร์จปึ้งๆๆตีเนี่ยมันก็จะหลอดเต็มไว เพราะฉะนั้นมันเล่นคู่กับไอเซนได้ค่อนข้างดีกว่านะผมมองว่าโทชิโร่เนี่ย ไม่ได้แบบด้อยค่านะแต่ว่าถ้าเราเอาอิจิมารุงินเนี่ยมาเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสายทะลวงนะแต่ไอเซนเนี่ยมันก็ buff อยู่แล้วทุกสายเนาะ นะครับแต่ถ้าเป็นสายวิญญาณก็จะดีหน่อยนะ แต่มันก็แล้วแต่ combo เนาะบางคนก็อาจจะ ใช้ตัวไหนเป็นตัวหลักอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เวลาก็พอๆกันนะ อยู่ที่ว่าเราจะกด combo เราจะตีโดนตัวยังไงด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สรุปแล้วก็คือดูไว้เป็นแค่แนวทางคร่าวๆนี่แหละนะครับ เพราะว่าก็ยังไม่มีอะไรประกาศอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะสำหรับในส่วนของตัวละครนะ อันนี้เขายังไม่อัพไอเซนเข้ามาเลยกับอิจิมารุงิน บางทีก็ยังไม่ได้อัพอะไรเข้ามาเลยก็ประมาณเนี้ย ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่พวกนี้มันมีอยู่แล้วนะ พวก skill ต่อสู้ตอนที่มันเป็นบอสอะ เนี่ยคนนี้เขาก็ลงไว้เห็นปะคนเนี้ยเขาเคยลงไว้เมื่อนานมาแล้ว มันแตกต่างจากเดิมไหมเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกัน อันนี้เป็นบอสแต่บอสตัวนี้เราไม่เห็นได้ตีเนาะ เราได้ตีตอนนี้เราตีตัวไหนนะ เราตีของตัวนี้ไปแล้วใช่ไหม ตัวอิคาคุไปแล้ว เรนจินี่ได้ตีไปหรือยังรอบเนี้ย รอบนี้เราตีตัวอะไรจำไม่ได้ตีตัวอะไร <laughs> มันจะเป็นจริงๆมันต้องมีบอส4ตัว รอบนี้ตีตัวอะไรไปนะจำไม่ได้เพื่อนๆลองเข้าเกมดูแล้วกัน <laughs> ผมก็ลืมเหมือนกัน แล้วก็ดูดิ กุยามะว่ะ สปอยไว้เนี่ยอ๋อนี่เป็นอันนี้มันคือรูปที่เราจะต้องไปเก็บ เดินเก็บตาม map อะทำ quest อ่ะ อันนี้เนาะก็จะเป็นประมาณเนี้ย ตัวละครที่เขาประกาศออกมาก็จะมีเริ่มต้นเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตัวอิจิโกะใช่ไหมโทชิโร่ไอเซนแล้วก็อิจิมารุงิน ก็ยังไม่มีตัวเพิ่มเติมขึ้นมานะก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปเนาะโอเค มานี้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะพยายามหาข้อมูลมาให้นะ บางทีมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะสำหรับเกมในค่ายนี้นะครับ ที่เขามีเนาะก็ที่ผมเคยเล่นก็มีแค่อันนี้แหละ อันนี้เคยเล่น <laughs> ที่เหลือก็เป็นวันพีซเนาะอุ้ยวันพีซเขามีแบบหลายอันเลยนะเป็น action RPG หมดเลย ขอดูวันพีซสักหน่อยแล้วกันเนาะ มีใครเคยเล่นไหม อันนี้มี PVP ด้วยนะเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เกมเดียวกันป่าวะเนี่ย วันนี้มีเกียร์5ด้วย โอ้อันนี้น่าจะเป็นอันเนี้ยที่มี PVP วันพีซนี่เยอะนะเนี่ย อ่ะ โอเคเนาะ ก็ได้คะแนนเรตติ้งค่อนข้างดีนะสำหรับเกมในค่ายเขาเนาะ ก็น่าจะเปิดกันยาวๆแหละ แต่ว่าต้องดูว่าตู้กาชามันจะเป็นไง เราก็อย่าไปคาดเดาอะไรมากมายเนาะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางกันแหละนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ฝากกดไลค์ผมด้วยเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ